ขอถามครับ ถ้าพระจะสึก หมายถึงสึกกับสีกาที่พระจะนอนด้วยในวันนั้น นี่ครับ แล้วถ้าจะสึก นะ จะกล่าวบาลีหรือภาษาไทยครับ กล่าวคำลาสิกขา ประนมมือด้วยไหมครับ อ้าว อาจารย์หมอครับต้องให้หมอแล้วครับงานนี้
เดี๋ยวพระอาจารย์น่าจะ
คือคนธรรมดาคงเอาไม่อยู่ฮะ
แม่นอนผม ถ่ายปอไอจอนี่แล้วเอาคนถามมาถ่ายขึ้นจอนะ แต่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับนิมนต์พระอาจารย์
มันแค่คำถามเฉยๆนะครับเนี่ย อาจารย์หมอตอบไปเลยครับ
ขอโอกาสพระเถระครับ คือการกล่าวคำสึกเนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็น ภาษาบาลีอย่างเดียว เป็นภาษาอื่นก็ได้ที่มีความหมาย เหมือนกับคำในภาษาบาลีนั้น นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราจะต้องกล่าวคำเป็นภาษาบาลีจริงๆเนี่ย อาจจะต้องคุยกับโยมท่านนั้นก่อนว่า คำแปลเนี่ยเดี๋ยวอาตมาจะสึกนะจะกล่าวคำเนี้ยความหมายคืออาตมา จะลาสิกขา อย่างเงี้ยครับต้องแจ้งกันไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เป็นอันสึกเพราะเขาไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ถ้าการกล่าวคำในภาษาอื่นที่มีความหมายเหมือนท่านก็ว่าใช้ได้ นะครับ
เอาคำถามแรกครับเขาถามคำถามแรกเขาถามว่าสึกกับคนนั้น
ก็คือจริงๆต้องสึกกับคนที่เป็นมนุษย์นะครับก็ได้ครับอาจารย์
คือเขารู้อยู่แล้วครับว่าสึกได้ครับคนที่ถามเนี่ยรู้นะว่าสึกกับผู้หญิงที่จะนอนด้วยได้แต่สงสัยต่อไปว่ามันต้องพูดบาลีหรือภาษาไทยครับ
ได้
แล้วต้องประนมมือด้วยไหมครับเวลาพูดเนี่ยนะฮะเพราะว่าเห็นแต่สึกกับอุปัชฌาย์ครับต้องประนมมือนะฮะสิกขังปัจจคามิกิเตมังคาเลถะนะครับ
ครับก็เสริมอาจารย์หมอนะครับ จริง ๆ แล้วโดย จะสึกกับใครก็ได้ที่มีชาติเป็นมนุษย์นะครับ แต่ว่าต้องมีองค์หกใช่ไหมครับ อย่างที่บอกไว้ องค์หกพอทราบไหมครับ องค์หกของการสึกมีอะไรบ้าง ทราบไหมครับ น้องเนนบอก
เอาเป็นว่าไม่ทราบครับ
ไม่ทราบถ้าเกิดทราบก็ช่วยบอกหลวงพี่ด้วย ไม่ใช่นะครับ คือจริงๆห้องใหญ่ก็พูดไปแล้วนะครับ องค์หกแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือที่มีชาติเป็นมนุษย์ใช่ไหมครับเขาพูดเป็นภาษาอะไรก็ได้ที่เขารู้ฟาร์ม คือพอพูดไปปุ๊บเขาก็รู้ในขณะนั้นนะครับ ส่วนคำที่ใช้เนี่ยเขาห้ามใช้เป็นอนาคต เช่นว่าผมจักเป็นคฤหัสถ์ ผมเป็นคฤหัสถ์แล้วงี้ไม่ได้ แต่ว่า ผมเป็นคืออย่างในแบบเวลาทั่วไปที่เราสึกกันใช่ไหมครับ เขาใช้คำว่าอะไรครับ ปัจจุบัน สิกขังปัจจักขามิ ขีหีติมังทาเรถะใช่ไหมครับข้าพเจ้าขอบอกลาอะไรพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับท่านทั้งหลายจงทรงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์โดยมากแต่จริงๆแล้วจะมีประโยคเยอะนะครับประโยคแบบในการสึกเนี่ยเช่นว่า มีประโยชน์อะไรด้วยพระพุทธเจ้าเนี่ยแก่เราใช่ไหมครับอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่ใช่เป็นคำพระพุทธเจ้าเป็นคำไวยพจน์กันนะครับเช่นถ้าใครท่องอภิธานได้นะครับพุทโธทัสสะพโลสัทธาสัพพัญญูทวิปทุตตโมใช้ไปครับ32ชื่อครับรายนามพระพุทธเจ้านะครับโดยที่ไม่สาธารณะอีก7ชื่อองค์ปัจจุบัน39ชื่อก็ใช้ไปครับได้หมดเลยแต่ทีนี้สำคัญเลยว่าเขาต้องรู้ความในขณะนั้นแล้วก็ถ้าเราไม่ได้เจาะจงด้วยครับถ้าเราเจาะจงเช่น มีผู้หญิงหลายคนเมื่อกี้คำถามแค่คนเดียวนะสมมติมีผู้หญิงหลายคนเราอยากให้นาง คนที่หนึ่งรู้แต่ว่า2 3 4อย่างนี้นะครับเราไม่ได้เจาะจงเราจะเจาะจงให้คนที่หนึ่งรู้ตอนที่เรากล่าวคำลาสิกขาไปอ่ะคนที่หนึ่งอะครับไม่ได้รู้เรื่องกับเราเลย2 3 4รู้อย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นอันสึกนะครับส่วนของสามเณรต่างกันเมื่อกี้ไม่รู้บอกว่าเป็นพระหรือเป็นเณรอาจารย์
ไม่ได้บอกครับ
ครับเป็นสามเณรเนี่ยจะมีความยากง่ายต่างกันของพระนี่ต้องครบองค์6แต่ของสามเณรไม่ใช่นะครับสามเณรเนี่ยแม้การนุ่งห่มนะครับที่เป็นผ้ากาสายะอย่างเงี้ยแต่ว่ามุ่งที่จะคิดว่าตัวเองจะเป็นคฤหัสถ์สวยหล่อนุ่งโจงกระเบนอย่างนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะขาดจากความเป็นสามเณรได้ฉะนั้นความเป็นสามเณรจะง่ายกว่าความเป็นของพระ แต่สามเณรถ้าปาราชิกไปแล้วนี่บวชใหม่ได้ไหมครับ ได้เนาะถ้ากรณีที่สามเณรนั้นเนี่ยไม่ได้มาถือเพศใหม่แล้วก็ไปหลอกลวงผู้อื่นว่าตัวเองยังเป็นสามเณรอยู่นะครับอย่างนี้ก็อาจจะไปเข้ากับเป็นลักษณะของเถยยะ สังวาสได้ใช่ไหมครับแต่ถ้ากรณีที่เป็นพระเนี่ยกรณีทำอย่างนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงใช่ไหมครับถ้าเขาทำอย่างนั้นแล้วมีการเสพเมถุนกับมาตุคามจริงๆนะครับก็สามารถกลับมา บรรพชาแล้วก็อุปสมบทใหม่ได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้กล่าวคำลาสิกขาให้ถูกต้องกรณีเสพเมถุนไปปุ๊บเนี่ยเป็นปราชิก ในฐานะนี้เนี่ยไม่สามารถอุปสมบทเป็นพระภิกษุได้แต่ยังคงสามารถบวชเป็นสามเณรได้ นะครับอันนี้ผมก็ขอตอบคร่าวๆไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ก็คงจะแจ่มแจ้งนะฮะ คงไม่ต้องประนมมือใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกนะฮะ ไหนๆก็จะเอาเขาอยู่แล้วนะต่อไปนะครับ ก็ถามข้อต่อไป มันหาไม่ทันหรอกครับตอนนั้นนะดอกไม้ธูปเทียน ถ้าขนาดนั้นอย่าสึกเสียดีกว่าครับ บวชต่อนั่นแหละ <laughs> เขาจะ ต่อข้อต่อไป